Good morning สวัสดียามเช้าพี่น้อง
อุ้ยบังนุ่งหุ่นอ่ะฉี Good morning ฟันกับบูแปง
ตื่นมาสองรอบแล้ว รอบที่สองเดี๋ยวนี้
ฟันกับบูแปง บ่บ่บ่ ฟันบูแปงมาถ่ายหูปูอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวจะออกไปตลาดก่อน
อ๋อ นี่จังบ่
เดี๋ยวต้อง แต่งสวมหน้าหน่อยหนึ่งให้หนวดก่อน
โซมหน้าเลย
จะเกียมออกไป ไปตลาดก็มาออกไปหาแบงเชียลทูคิงแล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี ของ
โซ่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 
เค ไนน์ ไนน์ เค something like that you know what I mean? โอเคเดี๋ยว
รสชาติ
เทหน่อยก่อนนั่นแต่งหน้าก่อนไป see you
นี่แม่นี่แม่เอานี่แม่กล้องเอานี่แม่
เป็นทรงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขาวจั๊วะเลยหน้าตานี่ไม่อยากจะบอกความหล่อเลย ต่อไปก็ สิออกไปตลาดไปซื้อเอ่อ น้ำกินน้ำโซดา
ใบแต่อันเก่าแล้วมาก
แล้วก็
เข้าบ้าอยู่เดียว
ไม่ไหวเลย คุณนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ โอ้
เรื่องแล้ว
ไปเว้าหลายเจ็บคอเอาโลดเจ้าไปเด้อ
เราแต่เรื่องเก่าบอก
อ้าว ตอนนี้กองสิไปหับหมู่นะแบงเชียวทูคิงแล้วก็ มิสเตอร์บ๊อบบ๊อบบ๊อบอะไรก็ พากันไปตลาด เมื่อกี้นี่ ตื่นเช้ามา ล้างหน้าถูเขียว พอจะออกไปตลาดเลยพี่น้องเอ้ย เออเบิดเลยวะ วัดโบสถ์โบสถ์จีน ถือแก้รถไปว่าจังได้วะ นี่เทือที่สองไง ไอ้คอยกระถึงมือมือวานนี่เสียไปแล้วสองร้อย แม่นบ่วะ สองร้อยสิบเจ็ดดอลเนาะผมถือคงผิดวะ โอ้ถือว่า แล้ววันนี้มื้อนี้ก็เป็นของข่อย บ่น่าเชื่อ แล้วไปที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ข่อยเตือนไว้ก่อนเด้อถ้าว่าอยากอยู่ถ้าอยู่ในคนอยู่ในอเมริกาเด้อ จะสิอยู่หม่องราคาแพงหรือราคาถูกนี่ก็บ่ต่างกันดอก ว่าที่บ้านมันออกกฎเอง เออถ้าเจ้าจอดเอาหัวปิ้นออกไปทางทางอ่าทางนี่ เจ้าก็ถึงมันแก่ถ้าเจ้าเอ่อปิ้นหัวเข้าทางในนี่ ถ้าเหยียบเส้นนี่เจ้าก็ถึงมันแก่อีกเออ เอาง่ายๆซะว่า ถ้าบ่มีกะ ถ้าสิเช่าก็ มีแต่ระวังเอาหั้นแหล้ว ขยื่นมีสติ๊กเกอร์ข้อยยังถือแก่ได้ ข้อยก็บ่ฮู้คำสิเว้าแหล้วเนาะ แต่บ่บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็เลย เอาเลยเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแบงค์แล้วว่าซะ แล้วมาหับเพิ่นออกไปตลาดนำกันเอารถคันเดียวไปโอ้อยากเอาไปหลายคัน จะไปตลาดกลับมาแล้วเราก็สิได้ไปถ่าย เอ็ม วี เฮ็ดเพลง Mother to King กับ ไนน์ เค เค ไนน์ แบบซั้น โอเคสบายดีพอเฮ็ดหยังเอาหมอแบงอยู่ไหนบ่พอ อ่าล็อกตู้อยู่ อ๋อ เป็นความสุขรถดีครับพอ ไป ขอตู้พอเป็นสัญญาณ ชีสเป็นแค่อยู่ตรงเทิง ฮัลโหล แบงค์ เดี๋ยว คือมันเป็น เสียงอาบน้ำ นี่ เด้ จังไดมาจังได Hello What's up Yo ทางนี้ก็ มาฮอดแล้ว มิสเตอร์ Bob Bob Studio ในมื้อนี้เหมือนเราสิไปเอ่อ แซม ซื้อเครื่อง ไปซื้อแหล้วไปซื้อหยังก็ไปซื้อแล้วเหมือนเราน้ำเนิ่มแล้วก็สิ้นเซิ้นหยังนะ เออ โอ้ไปกลับมาอาบก็ได้แล้วก็เตรียมตัวออกไปนั่นเลย แล้วตื่นจักโมงมื้อนี้ เช้าเช้าหลายปานใด เช้าหลายปานใด โอ้ตื่นมาเช้าเลย เฮ็ดหยังในขากันว่าซั่นซะ เล่นเกมเหมือนซะพี่น้องเล่นเกม มิสเตอร์แบงค์ความ อาบน้ำวะ ฮะ มิสเตอร์แบงค์อาบน้ำวะ ห้องเพิ่น ห้องสะอาดนะห้องละเอียดนะห้องเพิ่น ของแท้ นี่นะจัดเก็บเป็นระบบระเบียบ ใส่เสื้อสีหยังไปมื้อนี้ เคยใส่เสื้อตัวใด ข้อยเลือกเอาเสื้อตัวยันแปดทิศเด้ โอ้ละ ห้องเพลงมีความสุขนะ Sup Doug Yo what's up what's up อากาศทำแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้ไปตลาดมาต่อเลยเจอกับมิสเตอร์แบงค์ จะสบายดีเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดวัดแล้ว แล้วเตรียมตัวมาเบิ่งมิวสิก เฮ็ดมิวสิกตอนนี้อยู่ในหอแจก
เอาไปถ่ายให้คนลาวเห็นอยู่อ่าอเมริกาอยู่ทางเมืองลาวเห็นเบิดโอ้ลูกหลานคนลาวนี่สามารถเก่งหลายนี่นี่ช่วงเก่งนี่เอาที่บอก
เนี่ยทาง งามเนาะ นี่วัดใหญ่ของฮิวสตันอยู่ข้างในหอแจก โอ้ได้ นี่คือทางหลัง
ที่ร้องเพลงก็ส่งจะขึ้นอยู่
<laughs> เลย
แม่ดี
วัด วัด โอเค
ไอ้บอก
โอเค got you.
ในปีใหม่มาฮอดนี้มีผู้ไปผู้ไก่ก็ได้ประเสริฐในเรื่องจงดวงดาวแดง ที่เจ้าจะมีความสุขความชื่อชื่ออย่างชื่อเสียง แบ่งกันบ๊อบบ๊อบจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อการที่การงานใดก็ให้เป็นเด็กเป็นคนมาปรารถนาเด้อสาธุ เอาพอเนาะ สัพพโรคามินิโมโตตาปะสันตาภวัติโตตาอเวรมติสันโตนิสุโตจัตุลังภวังปฏิปิโยทิวังสันตุสัพพโรโควินาสันตุมาติภวันวันตารันโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิสนิจังพุทธาปัจจายโยจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุ อาจจะพ่อปีนี้ปีใหม่ว่าดีแค่เห็นกันโดนละ มาแจกนะตรงนี้ตรงนี้ต่างๆที่บ้านของเรานี้ แต่ว่าอยู่ที่นี่นะภาคตอนนี้เรามีเห็นเราภาคของเราไปแท้เป็นมาของเรา รายงานที่ทางแต่ เราคนที่ อ่าตรงที่เราจะไปจากที่ที่ที่คุณพ่อเจ็บที่แม่ที่สองที่สองสนับสนุนบารมีเป็นรัฐมีเบิ่งได้กินบ่เรื่องเข้าไทยกินบ่ได้ได้เอาไทยแล้วก็เอาออกไปนอกเขาดึงไปได้ถึงที่ใครดูนะไทยนอกไทยไปเนี่ยตัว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 นี้ก็ไทยเราไทยเรา เขาถ่ายไปนี้ถ่ายไปนี้แล้วจะไปถ่ายเราชิมแล้วเขาจะไป ลองไปที่นอกได้เขาก็ดึงภาพมาเห็นว่าโอ้อันนั้นตอนนี้ไป
โอเค ตอนนี้มาทำความเบิ่ง สิถ่าย สิถ่ายอะวิดีโอเพลงเนาะ เอายังไง ตอนนี้ยังแดดอยู่ประมาณสามโมง สี่สิบบ่ตอนนี้ก็อยู่ทางหน้าของวัด ฮิวสตัน วัดลาว งามเนาะ พระใหญ่ ได้เรื่องเลย Maybe just move the stuff out a little bit, that's good. สำหรับเพิ่นความเฮ็ดเอ่อ พระธาตุหลวงอยู่เทิงของ เอ่อ ประตูไซเนาะ อนุสาวรีย์นะแล้วก็ทางเทิงมันเฮ็ดเป็นธาตุหลวงไซ นะ คักเนาะ อีกประมาณ สี่ห้า เดือนนี่ก็คงสิแล้วตามคิดว่า อ่านี่ทั้งหน้าทั้งหน้าวัดนะสิฮู้เลยนี่ตอนนี้ความเก๊กอยู่คนข่อยเท่เลยนี่นักร้องเฮาแบงชิลวิวโอเคเนาะนี่ก็มีพระพุทธเจ้าเพิ่นยืนจับบาตรอยู่ตอนนี้องค์ใหญ่สูงโอ้สูงเติบเลยตอนนี้มีสององค์เนาะพระยืนครับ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 โอเคตอนนี้ความเบิ่ง location ว่าสิถ่ายหม้องใดแน่ได้หม้องหนึ่งแล้วทางหน้าเนาะแล้วทางข้างตัวนี้เป็นเอ่อซิมเพิ่นของเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะซิมตรงนี้อ่าตอนนี้ก็ได้คักอยู่ you know what I mean ซูมหลายบ่ได้เออมันสั่นเพิ่นว่าญาทานเพิ่นว่าอาทิตย์หน้ามีใส่อันนั้นเข้าพรรษาใส่บาตรนะนี่งามหัวแจะคือเพิ่นเฮ็ดอู้งามหลายทางหลังเพิ่นเติมหูเออเป็นดีไซน์ออกมางามเลยนะกว้างดีนะดินวัดกว้างเรื่องเลยนั่นนั่นก็สิเป็นหม่องธาตุใส่กระดูกคนเนาะสุดยอดช่วยวัดลาวข้าตอนมานี่ก็สิได้มาเทื่อหนึ่งตอนเพิ่นเฮ็ดใหม่ตอนสิเอ่อเอาลูกนิมิตลงอะเนาะที่ได้มาตอนนี้อากาศก็ความโอเคอยู่บ่ร้อนปานใดนี่ก็คือทางหลังงามงามงามนี่ก็รถภูขาเองโคตรเท่เลยเอาไปทางหน้าของซิมนะคักคักหลายงามโอ้นี่พญานาคไปเฮ็ดดีไซน์งามขนาดนั้นเรียบร้อยนะวิดีโอมื้อนี้สาแบงเชียวสาบรสงสัยหอบ <laughs> ถึกแดด เมื่อยนี่เห็นว่านี่ เหือเหือ มึงเสือนี่รถนี่โอ้สุดยอด สบับจังไดเมื่อยบ่ เหือแตกสะอะไรมันบ่ทั้งเต้นทั้งแรปอื้อสุดยอดหลาย วัดก็ขอบใจญาทานที่เพิ่นแล้วก็ประธานวัดเพิ่นให้เอ่อมาถ่ายทำในวัดฮิวสตัน เท็กซัสเนาะวัดใหญ่ของฮิวสตันยามบุญปีใหม่ถ้าใครได้เห็นวิดีโอ บุญปีใหม่ของเจ้าเตรียมโตมาเด้อปีสิมานี่เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่กว่าส่ำเก่าเลยใหญ่กว่าเก่าอีกว่าซั่นซะบ่แม่นใหญ่กว่าเก่า อ่ามีแคนลาวอีก